สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงรากหญ้าทุกท่านนะครับกับผมช่องคนทำเครื่องเสียงนะครับวันนี้นะครับเราได้ตู้ ปากโหลดนะครับช่างน็อตสองคูณสองนะครับ สิบสองนิ้วนะครับวันนี้เราจะมาทำการ test นะครับ test เสียงนะครับตู้สองใบด้านบนนะครับจะเป็น แหลมต้องแปดนะครับ ด้านล่างสองใบนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบเป็นคอมห้าสิบนะครับว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมา ให้ดูคร่าวๆนะครับว่า เราจะ ทำการทดสอบนะครับเป็นลักษณะยังไงนะครับ นะครับก็ตู้ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับเรามาดูเครื่องปรุงกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เสียงบ้านๆนะครับเสียงบ้านๆนะครับ มิกเราใช้นะครับ อันโต้นะครับ หนึ่งแปดศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ นะครับหนึ่งแปดศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ปลั๊กไฟนะครับเป็นของคมสันนะครับไม่ชัวร์แล้วก็ คอร์สนะครับเป็น อี ซี สองสี่ศูนย์สอง นะครับ สี่ศูนย์สอง นะครับ ของ Beta T นะครับ แล้วก็เป็น power อของ บริษัทมิสเตอร์ป๊อตนะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังดูนะครับว่า จะ เป็นเสียงอย่างไรนะครับ อยากหาเพลงนะครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เรามาสนุก กับจังหวะกันตรึมสักหนึ่งผลงานเพลงนะจ๊ะ ผลงานเพลงนี้ต้องตั้งใจหน่อย เกิดเป็นหมอลำช่างระกำน้อยหน้าเกิดเป็นหมอลำช่างระกำน้อยหน้าพี่ป้า นาโปรดเมตตาและสงสารเมตตาและสงสารอยู่บ้านโป่งตึงถ้าเธอนึกอยากจะไป อยู่บ้านโป่งตึงถ้าเธอนึกอยากจะไป ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ใกล้ๆบ้านขนาดมอนใกล้ๆขนาดมอน เฮ้เฮ้เฮ้ เร่ร่อนออกหาลำช่างรักอ้ำน้อยหน้าเร่ร่อนออกหาลำช่างรักอ้ำน้อยหน้าเพราะโชควาสนาเกิดมาช่างมีกรรมเกิดมามีกรรมกลางวันบ่ได้ยืนตกกลางคืนบ่ได้นอนกลางวันบ่ได้ยืนตกกลางคืนบ่ได้นอนแดดอ่อนก็ตะลอนตะวันอ่อนก็รีบไปตะวันอ่อนก็รีบไป เฮ้เฮ้เฮ้ ขอบคุณท่านสถานที่เป็น
ครับนะครับก็ขอบคุณนะครับท่านทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับของตู้ช่างน็อตสารคามนะครับสองคูณสองนะครับเสียงดังพุ่งไกล เสียงดังฟังชัดนะครับ ถึงจะเป็นดอกโครงปั๊มหรือโครงหล่อก็มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ เสียงชัดฟังไกลนะครับ ต้องตู้น็อตช่างน็อตสารคามนะครับ อยู่กับการจัดการของ คอร์สและเครื่องปรุงต่างๆของทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอนะครับ การทดลองเสียงนะครับของตู้เสียงกลางนะครับ ขอบคุณมากครับ